นี่คือต้นชายักษ์พันปีที่ต้องปีนขึ้นไปเก็บ ต้นชายักษ์เหล่านี้แผ่กิ่งก้านอยู่บนสันเขาสูงที่บ้านแม่นิงใน ตำบลแม่ศึก อำเภอแม่แจ่ม จังหวัดเชียงใหม่ ชาวบ้านต้องขับมอเตอร์ไซค์หรือไม่ก็รถยนต์ ลัดเลาะทางแคบบนแนวสันเขาเพื่อขึ้นมาเก็บยอดชาทุกๆ2 สัปดาห์ และชาที่นี่ต้นใหญ่ยักษ์จนแทบไม่น่าเชื่อสายตาตัวเอง ดูสิครับ เคยเห็นต้นชาใหญ่ขนาดนี้ไหม
ว้าว โอเค โอเคคิวทับเรือ เดี๋ยวนะมาทิชาทับเรือ
แต่ความน่าทึ่งยังไม่หมดไปแค่นั้นนะครับ ทักษะการปีนเก็บชาของคนที่นี่ไม่ธรรมดาเลยจริงๆ พวกเขาใช้มือเปล่าปีนขึ้นไปเก็บยอดชาบนยอดไม้สูง ราวกับเป็นนักปีนเขามืออาชีพ
เธอมีนามว่ายาดานะครับผู้ช่ำชองในการเก็บชาบริเวณนี้แล้วก็ทุกๆครั้งที่มีการเก็บชาเนี่ย บนยอดไม้คือที่ที่เธอจะต้องขึ้นไปเก็บนะครับในครั้งนี้ก็เช่นกัน นี่ คุณได้ทักษะการเก็บชามาจากที่ใดครับ
คือทักษะในการปีนต้นไม้อะไรเอ่ยนะคะ ไม่ได้มาจากลิงนะคะ ก็คือฝึกฝนมาตั้งแต่เด็กค่ะ ก็คือปีนไปเก็บมะม่วง แล้วก็ ปีนไปขึ้นไปเก็บสกวยโมเนี่ยหมอกฝรั่งค่ะ ก็ได้ทักษะตั้งแต่เด็ก
มีความกลัวไหมเวลาที่คุณปีนต้นไม้แล้วไปเก็บ
ไม่กลัวค่ะ เพราะว่าต้นชาน่ะมันจะมีกิ่งก้านที่เยอะค่ะ มันไม่ได้พรุ่งเดียวเลยค่ะ
และวันนี้เยาวชนรุ่นใหม่กำลังปลุกชีวิตให้กับชาโบราณเหล่านี้อีกครั้ง ผ่านการรวมกลุ่มอย่างเข้มแข็งในนามแบรนด์ท้องถิ่นที่ชื่อว่าเลอชอ ที่แปลว่าหินสาบเศร้าในภาษากะเหรี่ยง พวกเขาไม่ได้แค่แปรรูปชาเพื่อสร้างรายได้ แต่ใช้ชาเป็นเครื่องมือ เล่าเรื่องป่าและวิถีชีวิต และยืนหยัดปกป้องผืนป่าของพวกเขาจากเศรษฐกิจเชิงเดี่ยวที่กำลังรุกคืบ ชาเลอชอจึงไม่ใช่แค่เครื่องดื่ม แต่มันคือสัญลักษณ์ของความกล้า ความฝัน และพลังของคนรุ่นใหม่ ที่เลือกจะยืนหยัดบนรากฐานวัฒนธรรมของตัวเอง เดินบนทางแห่งความยั่งยืน และห่อหุ้มความหวังของชุมชน ไว้ในใบชาแต่ละใบ